สวัสดีครับวันนี้มาพบกับสตาร์ทนะครับผมจะมาแนะนำรถครอบครัว7ที่นั่งนะครับ เป็นยี่ห้อของโตโยต้านะครับคันนี้เนี่ยที่เห็นอยู่นะครับจะเป็น Toyota New Fortuner นะครับของผมเนี่ยจะมีตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2019 นะครับสำหรับตัวโฉม New Fortuner ตัวนี้นะครับราคาเริ่มต้นอยู่ที่ 959,000 บาทนะครับจนถึง 1,130,000 บาทนะครับผมมีทั้งตัว 2.4 ขับ 2 แล้วก็ 2.8 ขับ 4 เป็นตัว Sigma 4 ด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะพาชมรอบตัวรถและภายในตัวรถกันครับผม
ครับนี้เป็น Toyota New Fortuner นะครับ ตัวพวกนี้จะเป็นตัว New Fortuner มีตั้งแต่ปี 2015 ถึง 2019 นะครับสำหรับตัว New Fortuner นะครับ ผมมีให้เลือกมากกว่า 20 กว่าคันนะครับ แล้วก็ที่จอดอยู่ทั้งหมดนี้จะเป็นสีขาวมุกหมดเลยนะครับ นี่ครับลูกค้าท่านใดที่มองหาอยู่ตัว 2.4 ขับ 2 นะครับ 2.8 ตัว Sigma 4 ขับ 4 นะครับ ก็ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ หรือนัดหมายดูรถได้ที่กทมถนนร่มเกล้านะครับ หรือว่าลูกค้าอยากได้รายละเอียดเนี่ยแต่ละคันเนี่ยสามารถ add ไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามกันได้ก่อนเลยนะครับ เบื้องต้น เพราะว่าในสต็อกมีมากกว่า 20 กว่าคันครับ วันนี้มานำเสนออยู่เพียงจอดให้โชว์เนี่ยอยู่ 5 คันนะครับ เพราะว่ารถในสต็อกค่อนข้างเยอะมากครับ New Fortuner ตอนนี้ตัว TRD ก็มีเหมือนกันนะครับ ทั้งตัว 2.4 ขับ 2 2.8 ขับ 4 ตัว Sigma 4 นะครับ เรามีหมดเลยนะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อหาสตาร์ทได้เลยนะครับ รถเข้ามาค่อนข้างเยอะนะครับ มี 20 กว่าคันได้นะครับ ตอนนี้ นี่ครับ สภาพสวยๆทุกคันครับผม เลขไมล์มีตั้งแต่หลักหมื่นถึงหลักแสนนะครับ นี่นะครับ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะครับ ติดต่อได้ที่เบอร์ 0988287118 นะครับ โอเคนะครับ หรือว่าขอรายละเอียดตัวรถเพิ่มเติมเนี่ย ขอทางรูปหรือว่าทางไลน์หรือว่าโทรมาสอบถามก่อนได้นะครับ วันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับ